คอหวยแห่ขอโชคท้าวเวสสุวรรณ เลขหางประทัดปลิวหล่นชัด จัดหนักส่งท้ายปี สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ VARIETY ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ใกล้วันหวยออกนะคะ ชาวบ้านพากันไปขอโชคขอลาภจากท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปีนี้ท้าวเวสสุวรรณมาแรงนะคะ ผู้คนแห่แหนกันไปกราบขอโชคขอลาภนะคะ โดยการนำดอกไม้สีแดงใส่ชุดสีแดงประมาณนั้นก็มีนะคะ ไปขอโชคขอลาภนะคะ แต่นี่เป็นการขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณที่วัดปทุมบูชานะคะ จุดประทัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณวัดเลยนะคะ ที่วัดประทุมบูชานะคะ เลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งตำบล บ้านทามอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีชาวบ้านและก็นักเสี่ยงโชคเดินทางไปกราบไหว้ขอพร ขอความสำเร็จจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง ซึ่งผู้คนที่เดินทางไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มักจะใส่ชุดสีแดง เอาดอกไม้สีแดงไปกราบไหว้นะคะ แต่บางคนก็ แต่งตัวธรรมดาไปก็มีนะคะ ซึ่งนั่นก็คือถ้าใครไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณจะจุดธูปเก้าดอก ดอกไม้ เก้าดอกประมาณนี้นะคะ ไปตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภขอความสำเร็จนะคะ เรื่องหน้าที่การงานเรื่องโชคเรื่องลาภนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ส่วนผู้คนที่นิยมตัวเลขก็จะมาขอโชคขอลาภจุดประทัดดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ โดยเลขหางประทัดนะคะ ที่บรรดาคอหวยจุดได้งวดนี้คือ สองเก้ากับแปดหกห้า นะคะ สองเก้ากับแปดหกห้า นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีบางรายนะคะล้วงลูกปิงปองในไหนะคะ ได้เลข ศูนย์เก้าสาม นะคะ ศูนย์เก้าสาม นะคะ นี่เลยนะคะ ได้ปุ๊บก็ไปเสี่ยงโชคเลยนะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่ทันทีนะคะ นี่คือบรรยากาศการขอโชคขอลาภกับท้าวท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปีนี้ท่านมาแรงนะคะ ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภนะคะ ถ้าท่านมีคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆแบบนี้นะคะ ส่งมาได้นะคะ ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ช่อง สาม เอ จะมีตัวเลขเด็ดๆคลิปดังๆมาให้ชมทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ